ตอนห้า ดวงจันทร์ลับขอบฟ้าไปแล้ว และเวลาตีสี่ของคืนนั้นก็ยังมืดสนิท ที่บ้านของเดอนาแลง ทุกคนกำลังหลับ ตัวตึกหลังเก่า พร้อมด้วยประตูหน้าต่างที่ปิด ดูสงบนิ่งและมัวซัวอยู่ที่ปลายสวนที่แผ่กว้าง และไม่ได้รับการดูแลดีนัก สวนนี้แยกตัวบ้านออกจากบริเวณเหมืองจังบา ด้านหนึ่งของบ้านหันไปทางถนนซึ่งไม่ค่อยมีผู้คนสัญจรไปสู่ป่าวองดาม หมู่บ้านที่เจริญขึ้น ซ่อนอยู่หลังป่าห่างไปประมาณสองไมล์ เดอนาแลงอ่อนเพลียเนื่องจากใช้เวลาในวันก่อนลงไปในเหมือง เขาหันจมูกชิดผนังห้องส่งเสียงกรนขณะที่กำลังฝันอยู่ว่ามีคนมาเรียก ในที่สุดเขาก็ตื่นและได้ยินเสียงเรียกจริงๆ จึงวิ่งไปเปิดหน้าต่าง หัวหน้าคนงานคนหนึ่งของเขานั่นเองที่กำลังยืนอยู่ในสวน เกิดเรื่องอะไรล่ะ เดอนาแลงถาม ท่านครับ เกิดกบฏแล้ว กรรมกรตั้งครึ่งต้องการหยุดงาน และกำลังกันไม่ให้คนอื่นๆลงไปทำงาน เดอนาแลงไม่เข้าใจศีรษะของเขาหนักอึ้ง อึงอนด้วยความง่วงและอากาศเย็นจัดซัดสาดตัวเขาราวกับห่าฝนเย็นเฉียบ ให้ตายสิ ก็บังคับพวกมันให้ลงไปสิ เขาพึมพำ เกิดเรื่องมานานตั้งชั่วโมงแล้วครับ หัวหน้าคนงานพูดต่อ เราคิดว่าควรมาเรียนให้ท่านทราบ ท่านเป็นคนเดียวที่อาจจะทำให้พวกนั้นฟังเหตุผลได้ ตกลงฉันจะไป เขาแต่งตัวอย่างรวดเร็ว ตอนนี้เขาตื่นเต็มที่แล้วและกำลังวิตกมาก บ้านอาจจะโดนปล้นก็ได้ ทั้งคนครัวและคนใช้ก็ไม่มีใครกระดิกกระเดี้ยเสียเลย แต่ตอนนี้ทางด้านหนึ่งของชานบันไดเขาเห็นประตูห้องบุตรสาวเปิดออก หญิงสาวทั้งคู่ปรากฏตัวในเสื้อคลุมสีขาวซึ่งทั้งคู่รีบสวม พ่อคะ เกิดอะไรขึ้นคะ ลูซี่ลูกสาวคนโตอายุยี่สิบสอง รูปร่างสูงโปร่ง ผิวคล้ำและท่าทางสง่า ส่วนชาญลูกสาวคนรอง อายุยังไม่ถึงสิบเก้าปี ร่างเล็ก ผมบลอนด์และเป็นหญิงสาวที่มีเสน่ห์ ไม่มีอะไรร้ายแรงหรอก เขาตอบลูกสาวเพื่อให้ความมั่นใจ ดูเหมือนว่าจะมีไอ้พวกปากโหว่ มันกำลังทำเรื่องยุ่งๆข้างล่าง พ่อกำลังจะไปดูเสียหน่อย ลูกสาวทั้งสองค้านจะไม่ให้เขาไปจนกว่าจะรับประทานอะไรร้อนๆเสียก่อน หาไม่เขาคงจะไม่สบายตอนกลับมา เพราะกระเพาะไม่ค่อยจะดีอยู่แล้ว แต่เขาปฏิเสธยืนยันว่าจะต้องรีบ ฟังนะคะ ชาญพูดพลางเอาแขนโอบคอเขาไว้ พ่อต้องดื่มรัมสักแก้ว แล้วก็ขนมปังกรอบสักสองชิ้น หาไม่ หนูจะไม่ยอมให้พ่อไปหรอก และพ่อก็จะต้องเอาหนูไปด้วย เขาบ่นว่าขนมปังกรอบมันมักจะฝืดคอ แต่เขาก็จำต้องยอมลูกสาวทั้งคู่จึงนำเขาลงมาข้างล่าง แต่ละคนถือเทียนที่ห้องรับประทานอาหารข้างล่าง ทั้งสองช่วยกันจัดหาอาหารให้พ่อ คนหนึ่งรินเหล้ารัม อีกคนหนึ่งไปที่ห้องเตรียมอาหารเพื่อไปเอาห่อขนมปังกรอบ โดยที่ทั้งคู่ขาดแม่มาตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ดังนั้นจึงเติบโตขึ้นโดยรู้จักดูแลตัวเอง ขาดระเบียบวินัย และถูกพ่อตามใจจนเคยตัว พี่สาวมีความใฝ่ฝันอยากจะร้องเพลงบนเวที ส่วนน้องสาวคลั่งไคล้การวาดภาพ และมักแสดงรสนิยมที่กล้าผิดปกติ แต่เมื่อถึงคราวมีการสูญเสียด้านธุรกิจอย่างรุนแรง ทำให้ทั้งสองคนต้องปรับวิถีการดำเนินชีวิตเสียใหม่ แม้ว่าทั้งคู่จะเป็นเด็กสาวที่ออกจะหุนหันพลันแล่นก็ตาม ก็ได้เปลี่ยนนิสัยเป็นแม่บ้านแม่เรือนที่สุขุมรอบคอบ ซึ่งมีสายตามองเห็นบิลที่คิดเงินผิดได้ และตอนนี้ด้วยท่าทางแบบเด็กชาย และร่าเริงอยู่เป็นนิจ ทั้งคู่ควบคุมการเงินของบ้านใช้จ่ายกระเบียดกระเสียร รู้จักต่อราคากับพ่อค้าและแก้ไขเสื้อผ้าด้วยตนเองเสมอ กล่าวสั้นๆก็คือทั้งสองคนช่วยดูแลสิ่งต่างๆ ให้เป็นไปโดยเรียบร้อยแม้ว่าสภาพทางการเงินจะไม่สู้ดีนัก ทานเถอะค่ะพ่อ ลูซี่เฝ้าแต่พูดย้ำ เมื่อสังเกตเห็นว่าพ่อมีอาการเงียบขรึมและหมกมุ่น ความกลัวของหล่อนก็กลับมาอีก คงจะเป็นเรื่องร้ายแรงกระมังคะ พ่อถึงทำหน้าแบบนั้น ให้เราอยู่กับพ่อที่นี่ดีไหมคะ งานเลี้ยงตอนเที่ยงวันนี้คงดำเนินไปได้แม้จะไม่มีเรา หล่อนกำลังพูดถึงการไปเที่ยวที่ได้มีการวางแผนเอาไว้สำหรับตอนเช้า มาดามออนาโบจะเป็นผู้นั่งรถม้าไปบ้านครอบครัวเกกัวเพื่อรับเซซิล จากนั้นก็จะมารับสองสาว พวกเขาจะไปมาเซียนเพื่อรับประทานอาหารกลางวันที่เลฟอร์ ทั้งนี้ตามคำเชิญของภรรยาผู้จัดการ และพวกเขาก็ถือโอกาสเยี่ยมโรงงาน เตาหลอม และเตาอบถ่านหิน แน่นอนเราจะอยู่บ้าน ชาญพูดอีก แต่ผู้เป็นพ่อเริ่มโกรธ คิดอะไรอย่างนั้นนะ พ่อบอกแล้วไงว่าไม่มีอะไร ลูกกลับไปนอนเสียเถอะ แล้วก็เตรียมตัวให้พร้อม ตอนเก้าโมงอย่างที่ตกลงกันไว้ เขาจูบลูกสาวทั้งสองแล้วก็เดินออกไป หญิงสาวสามารถได้ยินเสียงรองเท้าของเขาย่ำไปตามพื้นสวนที่หนาวเย็นจนจับแข็งค่อยๆจางหายไป ชาญเอาจุกไม้ก๊อกปิดขวดเหล้ารัมอย่างระมัดระวัง ขณะที่ลูซี่เก็บขนมปังกรอบ ห้องนั้นมีความสะอาดที่หนาวเย็นซึ่งเป็นธรรมดาของห้องอาหารที่มีการเสิร์ฟอาหารอย่างไม่ฟุ่มเฟือย ทั้งสองสาวถือเอาเวลาเช้าที่ลงมานี้ให้เป็นประโยชน์ โดยดูว่าทุกอย่างได้จัดวางไว้ถูกที่ตั้งแต่เมื่อคืนหรือเปล่า ผ้าเช็ดมือผืนหนึ่งยังคงทิ้งไว้แถวนั้นซึ่งจะต้องบอกเรื่องนี้กับคนใช้ ในที่สุดทั้งคู่ก็กลับขึ้นไปชั้นบน ขณะที่เดอนาแลงเดินทางลัดผ่านทางเดินแคบๆในสวนครัวของเขาไปนั้น เขาคิดถึงโชคชะตาของตนเองที่กำลังถูกคุกคาม นั่นคือหุ้นของเหมืองมองซูจำนวนเงินล้าน ซึ่งเขาตระหนักดีและเคยใฝ่ฝันว่ามันจะเพิ่มขึ้นเป็นสิบเท่า แต่มาตอนนี้มันอยู่ในอันตรายโชคร้ายประดังติดต่อกันมาไม่ขาด ไหนจะค่าใช้จ่ายซ่อมแซมมหาศาลที่ไม่คาดมาก่อน ค่าใช้จ่ายในการทำเหมืองสูงอย่างน่าใจหาย มิหนำซ้ำวิกฤตทางอุตสาหกรรมก็เกิดขึ้น ขณะที่กำไรพอจะเริ่มมีบ้าง ถ้าหากการนัดหยุดงานแพร่เข้ามาที่เหมืองของเขา เขาก็ชิบหายแน่ เดอนาแลงผลักประตูเล็กเปิดออกไป อาคารต่างๆของเหมืองทาบกับท้องฟ้าที่ดำมืด และยิ่งดูจะมืดทะมึนยิ่งขึ้นเมื่อมีตะเกียงส่องเหมือนดาวอยู่ดวงเดียว เหมืองจังบานั้นไม่ใช่เหมืองสำคัญเหมือนเหมืองเลอเวอเลอร์ แต่การปรับปรุงซ่อมแซมใหม่ของเหมืองนี้ทำให้เป็นเหมืองเล็กชั้นดี อย่างที่บรรดาวิศวกรให้สมญา ไม่เพียงแต่ทางลงปล่องแร่จะถูกขยายออกไปตั้งหลาครึ่ง และขุดลึกลงมากกว่า สองพันสามร้อย ฟุตเท่านั้น ยังติดตั้งอุปกรณ์ทันสมัยอย่างสมบูรณ์ อาทิเช่น เครื่องกว้านใหม่ ลิฟต์ขึ้นลงแร่ และอุปกรณ์ใหม่ที่เป็นผลสำเร็จทางวิทยาศาสตร์ล่าสุดด้วย นอกจากนั้น แม้แต่อาคารเหมืองก็งามสง่า โรงคัดเลือกแร่มีขอบบนทำเป็นรูปเปลือกหอย ที่บริเวณหัวโรงงานมีนาฬิกาอวด ทั้งห้องขึ้นลง และตัวโรงเครื่องจักรทำเป็นรูปกลมเหมือนโบสถ์สมัยเรเนซองส์ เหนืออาคารทุกแห่งมีปล่องควันไฟ โรงงานที่ก่อด้วยอิฐสีดำและแดงเป็นลวดลายสลับกัน เครื่องสูบน้ำที่เคยติดตั้งทางด้านปล่องแร่อีกด้านหนึ่งของบ่อเก่ากาสรองมารี บัดนี้ใช้สำหรับระบายน้ำอย่างเดียว ที่เหมืองจังบานี้มีปล่องลงบ่อแร่ย่อยอีกสองแห่ง อยู่ทางด้านขวาและซ้ายของปล่องใหญ่ ปล่องหนึ่งมีบันไดลงและอีกปล่องหนึ่งสำหรับเครื่องระบายอากาศที่ขับดันด้วยแรงไอน้ำ เช้าวันนั้นเองชาวานเป็นคนแรกที่มาถึง ในเวลาสามนาฬิกาเขาอ้างเหตุผลกับพวกกรรมกรด้วยกัน และพยายามจะย้ำให้พวกนั้นมั่นใจว่าพวกเขาจะต้องทำอย่างพวกกรรมกรที่มองซูกำลังทำอยู่ และเรียกร้องให้เพิ่มค่าจ้างห้าซองตีมต่อรถ ในไม่ช้ากรรมกรสี่ร้อยคนที่ทำงานก้นเหมืองก็ไหลล้นออกจากโรงงาน แต่งตัวมาที่ห้องขึ้นลงเหมือง ท่ามกลางเสียงร้องเอะอะพร้อมชี้ไม้ชี้มือ กรรมกรพวกที่ต้องการทำงานยืนเท้าเปล่า มือถือตะเกียงพลางหอบพลั่วและอีเตอร์ไว้ใต้แขน ส่วนคนอื่นๆยังคงสวมรองเท้าไม้ มีเสื้อโค้ทคลุมไหล่เพราะอากาศหนาวมาก พวกนี้พากันมาอออยู่ตรงทางเข้าปล่องลงบ่อแร่ พวกหัวหน้าคนงานตะโกนเสียงแหบแห้ง พยายามจะให้ทุกคนยุติความวุ่นวายและอยู่ในระเบียบ ทั้งขอร้องให้กรรมกรมีเหตุผล และให้ปล่อยคนที่อยากจะลงไปทำงานให้ลงไปได้ เมื่อชาวานเห็นแคทเธอรีนอยู่ในชุดกางเกงและเสื้อแจ็คเก็ตสวมหมวกสีฟ้าบนศีรษะ เขาก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ เพราะตอนตื่นขึ้นมานั้นเขาได้สั่งหล่อนโดยไม่ได้บอกเรื่องอะไรแน่นอนว่าให้หล่อนนอนต่อ หล่อนเองก็กลุ้มใจที่ไม่ได้ทำงานจึงตามเขามา เพราะเหตุที่เขาไม่ได้ให้เงินหล่อนเลย แต่บ่อยครั้งที่หล่อนกลับต้องหาเลี้ยงทั้งตัวเขาและตัวหล่อนเองด้วย จะเกิดอะไรขึ้นเล่า ถ้าหล่อนหยุดทำงานเสียแล้ว หล่อนนั้นมีความกลัวฝังใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือ กลัวเรื่องซ่องโสเภณีที่เมืองมาเซียน ซึ่งบรรดาหญิงขนแร่ที่ไม่มีอะไรจะกิน และไม่มีทางไปแล้วมักจะไปลงเอยที่นั่น ระยำ นี่แกมาทำอะไรที่นี่หา ชาวานตะโกน หล่อนอึกอักบอกว่าหล่อนไม่มีเงินและอยากจะทำงาน นี่แกขัดคำสั่งข้าหรือไงวะอีเปรต รีบกลับบ้านนะ หรืออยากจะให้ข้าเตะตูดส่งกลับ แคทเธอรีนถอยออกไปอย่างขลาดๆแต่ก็ไม่ยอมกลับ หล่อนตั้งใจจะรอดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เดอนาแลงเข้ามาทางบันไดจากโรงคัดแร่ แม้ว่าจะมีเพียงแสงจางๆจากตะเกียง เขาก็พอเข้าใจสถานการณ์ทั้งหมดได้ ฝูงคนที่ยืนตะคุ่มอยู่คือพวกกรรมกรขุด กรรมกรขนแร่ พวกขับรถ ผู้หญิงขนแร่ และแม้แต่เด็กในเหมือง ทุกคนเขาคุ้นหน้าตาดี ในห้องขึ้นลงซึ่งยังสะอาดใหม่เอี่ยมนั้น งานทุกอย่างหยุดหมด และทุกสิ่งดูเหมือนกำลังรออยู่ เครื่องยนต์ใช้ไอน้ำส่งเสียงเบาๆ ลิฟต์ขึ้นลงเหมืองยังคงห้อยอยู่ที่สายเคเบิลซึ่งขยับเขยื้อน รถขนแร่ถูกทิ้งไว้เกะกะตามพื้นเหล็ก มีตะเกียงที่เอาออกไปเพียงแปดสิบดวง ที่เหลือยังคงอยู่ในห้องเก็บตะเกียง แต่แน่นอนที่ว่าคงจะรอคำสั่งของเขานั่นแหละ ทุกสิ่งจึงจะเริ่มใหม่ได้อีก ว่าไงพวกเรา เกิดอะไรที่นี่รึ เขาถามเสียงแจ่มใส มีอะไรไม่พอใจหรือ บอกฉันเลย แล้วเราจะได้พูดกันให้รู้เรื่องซะที แม้ว่าเขาเองเป็นคนที่เรียกร้องให้ได้งานมากๆจากกรรมกร แต่ท่าทีที่มีต่อกรรมกรโดยทั่วไปนั้นเหมือนพ่อแสดงต่อลูก แม้จะมีท่าทางวางอำนาจและเด็ดขาด แต่เขาก็มักจะพยายามเอาชนะกรรมกรด้วยคำพูดอย่างอารมณ์ดี คล่องแคล่วและเสียงดังอยู่เสมอ และเขาก็เรียกความนิยมได้สำเร็จ พวกกรรมกรยกย่องนับถือเขา และเหนือสิ่งอื่นใดก็คือชอบการที่เขาเป็นคนกล้า เขามักจะลงไปใต้เหมืองกับกรรมกร และมักจะเป็นคนแรกที่จะมาถึงสถานที่เวลาเกิดอุบัติเหตุที่ก่อให้เกิดความกลัวไปทั่วเหมืองสองครั้ง หลังจากแก๊สในเหมืองเกิดระเบิดขึ้น เขาได้ลงไปในเหมืองโดยอาศัยเชือกผูกใต้รักแร้ ทั้งที่วิธีนี้แม้แต่คนกล้าที่สุดก็ยังไม่ยอมลงไป เอาซี่ เขาพูดต่อไป พวกแกคงไม่ทำให้ฉันเสียใจที่ต้องประกันตัวแกมาจากโรงพักหรอกนะ แกคงรู้ดีว่าฉันไม่ยอมให้ตำรวจมาประจำที่นี่ เอาล่ะ ทำใจให้สบายได้ ฉันกำลังฟังพวกแกอยู่ กรรมกรพากันกระอักกระอ่วน เงียบกันหมด บ้างก็หันหน้าหนี และที่สุดชาวานนั่นเองที่พูดขึ้น เรื่องมันอย่างนี้ครับคุณเดอนาแลง พวกเราไม่อาจทำงานต่อไปได้ เราต้องการจะขอเพิ่มห้าซองตีมต่อรถ เดอนาแลงทำท่าประหลาดใจ อะไรกัน ตั้งห้าซองตีม เรียกร้องแบบนี้อาศัยอะไรกัน ฉันเองก็ไม่ได้บ่นเรื่องการปักเสาไม้ค้ำของพวกแก และฉันก็ไม่ได้พยายามจัดการจ่ายเงินใหม่ ไม่เหมือนกับนายจ้างของมองซูนะ ก็อาจจะจริงครับ แต่ก็เช่นเดียวกับสหายของเราที่มองซู เขาเป็นฝ่ายถูกแน่ พวกเขาไม่ยอมรับอัตราค่าแรงใหม่ และเรียกร้องให้เพิ่มอีกห้าซองตีม เพราะกรรมการไม่อาจจะทำงานภายใต้สัญญาที่มีขณะนี้ได้ เราเองก็อยากได้เพิ่มห้าซองตีม จริงไหมพวกเรา มีเสียงตะโกนเห็นด้วย จากนั้นก็มีเสียงเอะอะเกรียวกราวดังขึ้นมาอีก รวมทั้งท่าทีที่รุนแรง พวกเขาค่อยๆรวมตัวกันทีละน้อยเข้าล้อมรอบตัวเดอนาแรง เป็นวงกลมแน่นไปหมด เดอนาแรงตาลุกโพลง เขากำหมัดแน่น เป็นการกำหมัดของคนที่ชอบวิธีการปกครองที่เข้มงวด และกำหมัดไว้ก็เพื่อยับยั้งใจ ไม่ให้ต้องคว้าต้นคอของใครคนใดคนหนึ่งในพวกนั้น เขาเองอยากจะพูดปรึกษาเรื่องนี้ พูดกันอย่างมีเหตุผลมากกว่า เขาเอ่ยว่า พวกแกอยากได้ค่าแรงอีกห้าซองตีม ฉันเองก็เห็นด้วยอยู่ แต่ความยุ่งยากมันอยู่ที่ว่าฉันไม่อาจจะให้พวกแกได้ ถ้าให้ฉันก็ชิบหายเท่านั้นเอง พวกแกต้องเข้าใจสิว่าถ้าพวกแกจะอยู่รอดไปได้ ฉันนั่นแหละจะต้องอยู่รอดก่อน และฉันเองเวลานี้ก็สุดทางเต็มที การเพิ่มค่าใช้จ่ายแม้แต่น้อยฉันก็แย่แล้ว พวกแกอาจจะจำได้ว่าเมื่อสองปีก่อน เวลาที่มีการสไตรค์ครั้งสุดท้ายนั้นน่ะ ฉันก็เคยยอม ฉันก็สามารถทำต่อมาได้ แต่การเพิ่มค่าแรงนั้นมันทำให้แย่จริงๆ สองปีแล้วที่ฉันต้องต่อสู้มา ก็อย่างที่พวกแกเห็นอยู่ ที่จริงฉันน่าจะเลิกกิจการเหมืองเสียเลยดีกว่า ไม่รู้ว่าจะเอาที่ไหนมาจ่ายให้พวกแกในเดือนหน้า ชาวานหัวเราะอย่างน่าเกลียดใส่หน้านายจ้างของเขาที่กำลังอธิบายกิจการของเขาอย่างตรงไปตรงมา กรรมกรหลายคนก้มหน้าทั้งๆที่ยังดื้อรั้น ไม่เชื่อและไม่เต็มใจจะเชื่อว่านายจ้างนั้นไม่อาจทำเงินนับล้านๆจากกรรมกรได้ แต่เดอนาแลงยังยืนยัน เขาได้พูดถึงการต่อสู้ของเขากับเหมืองมองซู ซึ่งมักจะพร้อมเสมอที่จะกลืนกินเขาทุกครั้งที่เขาทำพลาด มันเป็นการแข่งขันอย่างป่าเถื่อนที่บังคับให้ตัวเขาต้องประหยัด โดยเฉพาะในเมื่อความลึกของเหมืองจังบาทำให้ค่าขุดสูงขึ้น ซึ่งทั้งนี้ก็พอชดเชยกับการขุดตามแนวความกว้างของถ่านหิน เขาจะยังไม่ยอมขึ้นค่าแรงหลังจากการสไตรค์ครั้งสุดท้ายแล้ว เพราะเขาจะต้องแข่งกับทางมองซู ทั้งนี้เพื่อไม่ให้กรรมกรออกจากเขาไป ต่อจากนั้นเดอนาแลงก็พูดคาดการณ์ถึงอนาคตอันน่ากลัวของกรรมกร กรรมกรจะได้อะไรขึ้นมา หากบังคับให้เขาต้องขายเหมืองนี้ และกรรมกรนั่นแหละจะต้องเข้าไปอยู่ใต้แอกอันน่ากลัวของบริษัทเหมืองมองซู เขาไม่ใช่นายที่คอยบังคับพวกกรรมกรจากศาลเจ้าอันแสนไกลที่ไม่มีใครรู้จักแบบเหมืองมองซู เขาไม่ใช่ผู้ถือหุ้นที่กรรมกรไม่เคยเห็น และไม่ได้เป็นผู้ขูดรีดกรรมกรโดยอาศัยผู้จัดการที่จ้างมา เขาเป็นนายจริง และเขาก็ได้เสี่ยงตัวเองมากกว่าเงินด้วยซ้ำ เขาต้องเสี่ยงทั้งความคิด สุขภาพ และแม้แต่ชีวิตการหยุดงาน ก็คือการสิ้นสุดของเขา เพราะว่าเขาไม่มีถ่านหินเก็บไว้ในสต็อก แต่ก็ต้องจัดการให้ได้ตามที่มีการสั่งมา นอกจากนั้นเงินที่เขาลงทุนติดตั้งเครื่องจักรที่ไม่อาจจะอยู่นิ่งได้ เขาจะทำอะไรให้เป็นไปตามข้อผูกพันได้ ใครจะเป็นคนจ่ายดอกเบี้ยให้ กับเงินที่เพื่อนฝูงไว้ใจให้เขากู้มาแบบนี้ ก็หมายความว่าเขาจะต้องล้มละลายแน่ มันก็เป็นอย่างนี้แหละแกเอ๋ย เขาสรุป ฉันอยากให้พวกแกรู้ไว้ แกคงไม่สามารถขอให้ใครเชือดคอตัวเองได้ดอกจริงไหม และถ้าฉันยอมให้แกห้าซองตีม หรือยอมให้แกสไตรค์ มันก็แบบเดียวกับที่ตัดคอตัวเองนั่นแหละ เดอนาแลงเงียบไป เสียงกรรมกรพึมพำกันทั่ว กรรมกรบางคนทำท่าเหมือนลังเลใจ และบางคนก็เดินไปที่ปล่องทางลง อย่างน้อย หัวหน้าคนงานเอ่ย ขอให้ทุกคนมีอิสระที่จะเลือกเอง ใครต้องการจะทำงานมั่งล่ะ แคทเธอรีนเป็นคนแรกที่ก้าวออกมา แต่ชาวานผลักหล่อนกลับไปอย่างโกรธและตะโกนว่า เราทั้งหมดตกลงกันแล้วนี่ มีแต่ไอ้ลูกหมาเท่านั้นแหละที่มันจะทรยศเพื่อนฝูง จากจุดนี้เอง การลงเอยแบบญาติดีกันดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ เสียงตะโกนโห่ร้องดังขึ้นมาอีก มีกรรมกรถูกผลักออกมาให้พ้นปล่องทางลงเหมือง และเกือบไปกระแทกกับกำแพง ชั่วครู่หนึ่ง ผู้จัดการนั้นทั้งที่สิ้นหวังก็พยายามสู้ตามลำพัง บังคับให้ฝูงคนทำตามเขา แต่มันก็เป็นความพยายามที่โง่เต็มที ฉะนั้นเขาจึงต้องออกจากที่นั่นทั้งตกใจทั้งอ่อนเพลีย เขาเองออกจะงุนงงที่ตนเองไม่สามารถทำอะไรได้ คิดไม่ออกว่าจะทำยังไงต่อไปดี เขาจึงไปนั่งที่สำนักงานตรวจแร่ครู่หนึ่ง และเมื่อค่อยสงบขึ้น ก็เรียกผู้ช่วยดูแลของเขาให้ไปตามชาวานมาพบ เมื่อชาวานตกลงจะพูดกับเขา เดอนาแลงจึงโบกมือให้ทุกคนออกไปข้างนอกโดยบอกว่า ขอให้เราอยู่ตามลำพัง ความคิดของเดอนาแลงก็เพื่อว่าชายคนนี้เป็นคนอย่างไร จากคำพูดแรกๆของชาวาน เขาก็จับได้ว่าชาวานเป็นคนมีทิฐิ คิดว่าตนเองสามารถทั้งยังเป็นคนขี้อิจฉาด้วย ดังนั้นเขาจึงพูดยกยอชาวาน เสแสร้งทำเป็นแปลกใจที่ว่าคนงานที่ดีอย่างเขานั้นจะพาอนาคตของตนมาลงเอยแบบนี้ และพูดว่าเมื่อได้ยินชาวานพูดแล้ว เขาก็เห็นว่าชาวานนั้นมีความคิดก้าวหน้าดี แล้วเดอนาแลงก็ลงเอยเสนออย่างจริงใจว่าจะตั้งให้เขาเป็นหัวหน้าคนงานต่อไป ชาวานนั้นฟังผู้จัดการพูดเงียบๆ ตอนแรกๆก็กำหมัดแน่น ต่อมาก็ค่อยคลายออก จิตใจของเขาตอนนี้พะว้าพะวัง ถ้าตัวเขายืนยันว่าจะสไตรค์ต่อไปเขาก็คงไม่เป็นอะไรนอกจากตัวรองจากเอเตียนเท่านั้น แต่มาตอนนี้ความทะเยอทะยานนั้นสำแดงออกมาแล้ว เขามีทางที่จะเป็นคนหนึ่งในพวกนายเหมืองแล้ว ความหยิ่งทะนงพุ่งพล่านขึ้นสู่ใบหน้าทำให้เขามัวเมา นอกจากนั้นพวกกรรมกรสไตรค์ที่เขารอมาตั้งแต่เช้ามืดก็ยังไม่มีใครโผล่มาเลย อาจจะมีอะไรบางอย่างยับยั้งก็ได้ บางทีอาจจะเป็นตำรวจ ถึงเวลาที่จะต้องยอมเสียแล้ว แต่กระนั้นเขาก็ยังคงสั่นศีรษะ แสดงตัวว่าเป็นคนดีทั้งทำท่าทางตบหน้าอก ในที่สุดแม้ว่าเขาจะไม่ได้บอกนายจ้างเกี่ยวกับการนัดพบที่วางแผนไว้กับพวกกรรมกรเหมืองมองซูก็ตาม ชาวานก็สัญญาว่าจะช่วยทำให้กรรมกรสงบและลงไปทำงาน เดอนาแลงไม่ได้ปรากฏตัวและแม้แต่พวกหัวหน้าคนงานก็ถอยห่างไป เป็นเวลาชั่วโมงที่พวกเขาได้ยินเสียงชาวาน ซึ่งยืนยันอยู่บนรถในห้องขนแร่ พูดปราศรัยและอ้างเหตุผล กรรมกรบางคนตะโกนส่งเสียงไม่พอใจเขาและกรรมกร หนึ่งร้อยยี่สิบ คน พากันออกไปด้วยความโกรธและยังคงยึดการตัดสินใจที่เขาเองเคยชักชวนให้ทำตาม ตอนนี้เป็นเวลาหลังเจ็ดโมงเช้าแล้ว พระอาทิตย์ขึ้นและเป็นวันที่สดใสแม้ว่าจะหนาวเย็น และทันใดนั้นเอง เสียงของเหมืองก็เริ่มเอะอะขึ้นอีก งานที่หยุดไปเริ่มต้นใหม่แล้ว แรกทีเดียวก็เป็นเครื่องจักรและสายติดต่อม้วนเคเบิลที่หัวกว้าน ท่ามกลางเสียงเอ็ดอึงของสัญญาณ การลงไปในเหมืองเริ่มต้นอีก ลิฟต์ขึ้นลงเต็มไปด้วยกรรมกร แล้วก็นำลงไปอีกขณะที่ทางปล่องก็เกินจำนวนปันส่วนของเด็กเหมือง หญิงขนแร่และกรรมกรขุด ส่วนพวกดูแลรถขนแร่เข็นไปตามรางเหล็ก ด้วยเสียงดังกรึงกังราวกับฟ้าร้อง ให้ตายสิ นี่แกเสือกมาทำอะไรที่นั่นล่ะ ชาวานตะโกนใส่แคทเธอรีนซึ่งกำลังรอที่ของหล่อนเพื่อลงไป หยุดไถลเสียทีลงไปสิ เวลาเก้าโมงเช้า เมื่อมาดามออโนโบนั่งรถม้ามากับเซซิล หล่อนพบว่าลูซี่และชาญรออยู่ ทั้งคู่แต่งตัวสวยงามสง่าแม้ว่าเสื้อผ้าของทั้งสองจะถูกแก้ไขมายี่สิบครั้งแล้วก็ตาม แต่เดอนาแลงเองแปลกใจที่เห็นเนเกลขี่ม้าตามมาด้วย อะไรกันมีผู้ชายไปด้วยหรือนี่ มาดามออโนโบอธิบายด้วยท่าทางของแม่ผู้อาทรว่าหล่อนกำลังใจคอไม่สู้ดี เพราะมีคนพูดกันว่าตอนนี้ถนนหนทางเต็มไปด้วยพวกคนเลว ฉะนั้นหล่อนจึงอยากให้มีผู้คุ้มครองไปด้วย เนเกลหัวเราะและให้ความมั่นใจแก่พวกหล่อนไม่มีอะไรน่าห่วง พวกปากโวก็ขู่ไปอย่างนั้นเอง ไม่มีใครกล้าขว้างก้อนหินเข้ามาทางหน้าต่างดอก เดอนาแลงซึ่งตอนนี้กำลังเบิกบานใจในความสำเร็จของตนเอง จึงเล่าเรื่องการก่อกบฏที่เหมืองจังบา ซึ่งเขาทำให้สงบลงไปแล้วให้แขกฟัง ตอนนี้เขากล่าวว่าทุกอย่างจะคงเรียบร้อย และบนถนนที่จะไปป่าวองดามขณะที่สุภาพสตรีสาวๆกำลังขึ้นรถนั้น พวกหล่อนก็พากันปิติต่อวันอันน่าชื่นชมนี้โดยไม่ได้นึกถึงความสยดสยองที่กำลังเกิดขึ้นในชนบทไกลออกไป และหากว่าพวกเขาจะเอาหูแนบฟังดูที่พื้นดิน พวกเขาก็คงจะได้ยินเสียงฝีเท้าของผู้คนจำนวนหนึ่งที่พากันเดินมาอย่างองอาจ เป็นอันว่าตกลงกันได้ มาดามออโนโบย้ำ คุณไปรับพวกสาวๆนี่ตอนเย็นนะคะ จะได้รับประทานอาหารเย็นกับเรา มาดามเกกัวก็สัญญาว่าจะไปรับเซซิล ตกลงเลยครับ เดอนาแลงตอบ รถม้าเริ่มตรงออกไปทางป่าวองดาม ชาญและลูซี่ชะโงกหน้าออกไปยิ้มให้พ่อของหล่อน ซึ่งยืนอยู่ริมถนน ขณะที่เนเกลควบม้าเหยาะย่างตามไปเบื้องหลัง ล้อรถที่หมุนเร็ว พวกเขาข้ามป่าแล้วก็ข้ามถนนจากวองดามไปมาเซียน ขณะที่กำลังจะเข้าตาตาเร ชาญถามมาดามออโนโบว่าหล่อนเคยเห็นเนินเขาเขียวบ้างหรือไม่ มาดามออโนโบนั้นทั้งๆที่เคยอยู่บริเวณนั้นถึงห้าปี กลับบอกว่าหล่อนไม่เคยผ่านทางนั้นเลย ดังนั้นพวกเขาจึงใช้ทางลัด ตาตาเรอยู่แถวชายป่าเป็นบริเวณรกร้างแห้งแล้ง แบบบริเวณที่เคยมีภูเขาไฟ และยังไม่มีใครมาทำไร่ไถนา ภายใต้บริเวณนี้มีเหมืองถ่านหินที่ยังคุอยู่หลายศตวรรษ เหมืองนี้จะเริ่มมาอย่างไรไม่ปรากฏ แต่ก็กลายเป็นนิยายปรัมปราเล่าสืบต่อกันมา กรรมกรเหมืองถ่านหินแถวนั้นเล่าว่าครั้งหนึ่งมีไฟจากสวรรค์ตกลงมาในบริเวณโซดอมใต้พื้นพิภพนี้ อันเป็นที่ที่พวกผู้หญิงขนแร่ มักจะซ่องเสพสิ่งชั่วร้ายลามก เหตุการณ์นั้นเกิดรวดเร็วมากจนพวกผู้หญิงไม่อาจออกมาได้จึงต้องติดอยู่ใต้นรกแห่งนั้นตลอดมาจนถึงทุกวันนี้ บริเวณนี้มีหินสตุสีแดงเข้ม ถูกปกคลุมด้วยผลึกสารส้มมองดูเหมือนรกเรื้อน ดอกไม้สีเหลืองเหมือนกำมะถันขึ้นแผ่กระจายจากริมของรอยแยก และพวกที่กล้าพอจะมองลงไปตามรอยแยกเหล่านี้ในเวลากลางคืนก็สาบานได้ว่าจะเห็นเปลวไฟอยู่เบื้องล่าง รวมทั้งวิญญาณที่ถูกลงโทษทั้งหลายที่กำลังถูกย่างอยู่ในไฟเบื้องล่าง ไฟที่วูบวาบเคลื่อนไหวตามพื้นดิน มีหมอกควันร้อนที่ส่งกลิ่นความสกปรกรวมทั้งกลิ่นครัวที่เหม็นของมารร้ายพุ่งขึ้นมาทั้งวันทั้งคืน และในท่ามกลางบริเวณตาตาเร ดินแดนอันรกร้างว่างเปล่าที่ถูกสาปแห่งนี้เหมือนกับมีสิ่งมหัศจรรย์แห่งฤดูใบไม้ผลิตลอดกาลเกิดขึ้น ปรากฏเนินที่เรียกว่าเนินเขาเขียวขจีซึ่งมีหญ้าสีเขียวสดเสมอตลอดปี ต้นพีชบริเวณเนินนั้นก็มีใบผลิใหม่อยู่ไม่มีที่สิ้นสุด ท้องทุ่งอุดมของเนินเขาเขียวมีพืชพันธุ์สุกเก็บเกี่ยวถึงปีละสามครั้ง ฉะนั้นจึงเป็นเสมือนเรือนปลูกต้นไม้ธรรมชาติที่ได้รับความร้อนจากไฟที่คุมาจากส่วนลึกฝังอยู่ใต้ดิน บริเวณนี้ไม่เคยมีหิมะเลย หมู่ไม้ใบเขียวซึ่งขึ้นอยู่เคียงไปกับต้นไม้ที่ไร้ใบของป่า แผ่กิ่งก้านขยายไปในเดือนธันวาคม และป่าก็ไม่อาจจะเปลี่ยนบริเวณริมเนินเขียวแห่งนี้ให้เป็นสีน้ำตาลได้ ในไม่ช้ารถม้าก็เร่งความเร็วข้ามที่ราบ เนเกลพูดตลกเกี่ยวกับนิยายปรัมปราของแถบนี้ และอธิบายว่าไฟมันเกิดพุ่งขึ้นมาจากใต้เหมืองนั้น เนื่องจากการเผาไหม้อย่างกระทันหันของฝุ่นถ่านหิน เมื่อมันไม่อาจควบคุมได้ก็เผาไหม้ไปไม่สิ้นสุด และเขาก็พูดถึงเหมืองที่เบลเยียมแห่งหนึ่ง ที่ถูกน้ำท่วมเนื่องจากแม่น้ำเปลี่ยนทางเดินแล้วมาพุ่งใส่ปล่องแร่ แต่ทันใดนั้นเขาก็เงียบลง เพราะในสองสามนาทีนั้นมีกลุ่มกรรมกรเหมืองกำลังเดินผ่านรถม้าไป พวกกรรมกรเดินสวนไปเงียบๆ ชำเลืองด้วยสายตาดูผู้คนที่แต่งตัวหรูหรา และทำให้พวกเขาต้องเบียดไปข้างๆถนน จำนวนกรรมกรเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และม้าก็จำเป็นต้องช้าลง จนกลายเป็นเดินเฉยๆ ขณะนี้ขึ้นสะพานเล็กๆที่ข้ามคลองสคาร์ป เกิดอะไรขึ้น จึงทำให้ผู้คนเหล่านี้พากันออกมาตามถนนเช่นนี้ พวกสุภาพสตรีเริ่มตื่นตระหนกและเนเกลเริ่มสงสัยว่าจะเกิดเรื่องยุ่งยากสักแห่งในชนบทที่กำลังเดือดพล่านด้วยความไม่พอใจอยู่ในขณะนี้ พวกเขาพากันโล่งอกเมื่อมาถึงมาเซียนได้ในที่สุด ภายใต้ดวงอาทิตย์ซึ่งดูเหมือนจะทำให้ความเร่าร้อนของพวกเขาลดลง เตาอบถ่านหิน ปล่องไฟของเตาหลอมซึ่งเรียงรายกันเป็นแถวนั้นกำลังพ่นควันและเขม่าวสีดำออกมาอย่างไม่รู้จบ